สวัสดีจ้าพี่น้อง เช้านี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ก็มาคือเก่าคือเดิมนะคะ ก็คือมาขายขนมครกคือเก่าจ้า ก็ต้องมาลงคลิปขนมครกเนาะ นี่ก็เป็นน้ำกะทิเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นแป้งเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ก็จัดร้านจัดอะหยังก็เตรียมเฮ็ดขนมครกเนาะจ้า เตรียมเฮ็ดขนมครกออกขายเนาะค่ะ นี่ล่ะจ้า ส่วนนี้ก็อาจจะมีแมงวันมีหยังแด่นะคะ นี่ก็เป็นเตาของเรานะคะ ที่ว่าเฮ็ดขนมครกไว้เนาะค่ะ ที่ยังบ่สุกนะคะ ก็เลยมีเวลาถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดคลิปขนมครกให้เบิ่งรัวๆ ไปเลยนะคะ อย่าฟ้าวเบื่อข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยก็มีแต่คลิปขนมครกล่ะช่วงนี้ บ่ว่างเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็เฮ็ดขนมครก เฮ็ดคลิปขนมครกให้ชมก่อนเนาะค่ะ นี่ก็เป็นไส้มันค่ะ เมื่อกี้ก็ไส้เผือกเด้อค่ะ นี่ก็เป็นไส้มันม่วงเด้อค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นไส้ข้าวโพดเด้อค่ะ เหลืองแล้วค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ นี่จ้ะ ก็เปิดฝาถิ่มไว้นะคะ ให้มันกรอบนิดหน่อยเด้อค่ะ บาดนี้นะคะ ก็มาเบิ่งบริเวณป้ายเฮานะคะ นี่นะคะ ร้านเฮาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ คุณสามีข้อยก็ไปซื้อธงแดงมาติดว่าซั้น เป็นคนไทยต้องติดธงแดงว่าซั้น นี่ล่ะค่ะ ขนมครกข้อย ขนมครกสไตล์ฉันนะคะ สูตรชาววังนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ก็มีที่สแกน ราคา 20 บาท คือเก่าคือเดิมนะคะ ไผบ่มีเงินสดมาก็สแกนจ่ายได้ โอนได้นะคะ นี่ล่ะค่ะ 20 บาทเหมือนเดิมนะคะ นี่ล่ะค่ะ ขนมครกก็มีต้นหอม มะพร้าว เผือก ข้าวโพดนะคะ มันม่วงนะคะ ไส้หลายคักนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ คุณชายก็กำลังจับหั้นจับนี่อยู่ แต่ก็ได้ที่แล้วล่ะค่ะ ขนมครกข้อยเด้อ นี่จ้ะ บาดนี้ร้านทางข้างน้องเพิ่นก็มาเปิดขายลูกชิ้นนะคะ ก็ฝากไปอุดหนุนเพิ่นนำนะคะ ลูกค้าเพิ่นก็คือสิหลายอยู่ดอกนะคะ อ้าว นี่ล่ะค่ะ ขนมครกข้อยก็มีเบอร์โทรติดต่อ มีเพจ นี่ก็เป็นไส้ที่ตอนเตรียมอยู่บ้านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไส้นี่ข้อยถ่ายมาจากบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ที่กำลังเตรียมของนะคะ แช่เย็นค่ะ ย้านไส้มันบูดเนาะค่ะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็เอาแช่ถังน้ำแข็งไว้ เฮ็ดเสร็จก็แช่ถังน้ำแข็งไว้เลย ปิดฝากล่องอย่างดีนะคะ ใส่ภาชนะอันที่มันหลายก็ใส่ถุงไปแด่นะคะ ถ้าอันใดกล่องมันเบิดก็ค่อยเอาถุงออกมานะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ไส้ก็จะประมาณนี้ล่ะเนาะ ทีนี้เรามาเบิ่งไส้กันแล้ว เราก็เตรียมไปเบิ่งครก ขนมครกน่ากินน่ากินกันเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ ขนมครกตูดสวยๆ เหลืองๆ กรอบๆ นะจ๊ะพี่น้อง ไผอยู่แถวนี้ค้อวังนะคะ อยู่หน้าอำเภอนะคะ ก็แวะมาเด้อค่ะ แวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้เด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย ไผฮู้จักกะ ข้อยก็เอาลงเฟซอยู่ว่าเปิดร้านแล้วนะคะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ก้นเหลืองๆ งามๆ น่ากินน่ากินเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ อ้าว นะคะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็เบิดแค่นี้นะคะ ค่อยมาพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ